ไปสุรินทร์ ยังห่วง
แล้ว นานโทรมาหาแม่ด้วยนะ
นั่งรถเขาไม่ให้โทรโทรมาก่อน
มีสติตลอดนะตาอิ๋วอย่าทำอะไรพละการนะรู้เปล่า รอฟังคำสั่งเขาอย่างเดียวนะลูก
ครับ
ชาร์จ power bank ไปยัง
ช้าไปแล้วเพื่อนช้าได้แล้ว มีเพื่อนไปไม่เป็นไร
อืมคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูกรู้เปล่า
ไม่ต้องร้อง
ถ้าถึงแล้วทักมาบอกแม่ด้วยนะ
ไปอยู่ตั้งตัวแล้วแม่ ครับจะทักไป
อืม